สำหรับช่วงนี้ค่ะ ช่วงข่าว Hot New Time จะมีข่าวฮอตอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมตามไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันผู้สูงอายุสากลนะคะ ทุกวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี กองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคได้เล็งเห็นปัญหาสำคัญ คือการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ ปัจจุบันประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทยนะคะ อยู่ที่20%หรือเดินมา 10 คนมีผู้สูงอายุ 2 คน ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุการพลัดตกหกล้มนะคะ เป็นปัญหาสำคัญ1ใน3พบว่าผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องของการพลัดตกหกล้ม โดยความเสี่ยงของผู้สูงอายุเกิดจากการที่ผู้สูงอายุมีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยลงนะคะ และกระดูกบางลงทำให้เมื่อหกล้มนะคะ ไม่สามารถพยุงตัวได้นะคะ เกิดบาดเจ็บนะคะ ต้องพักรักษาตัว รวมทั้งปัจจัยด้านการรับรู้ เช่นการมองเห็นหรือการได้รับยาจากโรคประจำตัวต่างๆ เป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะ แนวทางการป้องกันของเราก็คือการคัดกรองนะคะ ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยง ปัจจุบันนะคะ มีแบบเรื่องของการคัดกรองนะคะ ผู้สูงอายุว่าท่านผู้ใดมีปัจจัยเรื่องของความเสี่ยง ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของเพศนะคะ แล้วก็สายตาโรคประจำตัวนะคะ รวมทั้งประวัติการหกล้มที่เคยมีมา การป้องกันด้านอื่นนะคะ เกี่ยวกับด้านสุขภาพ เราเน้นเรื่องของการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านเพื่อเพิ่มมวลของกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น รวมทั้งการใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตัวนะคะ หรือรองเท้า เพราะเราพบว่ามากกว่า 60% ของผู้สูงอายุลื่นล้มในพื้นระดับเดียวกันนะคะ แล้วปัจจุบันผู้สูงอายุนั้นมักจะใส่รองเท้าที่มีคุณภาพที่ไม่เหมาะสม เช่นพื้นที่ไม่เกาะพื้นนะคะ การใส่รองเท้าที่ห่อหุ้มแล้วมีดอกยางที่หนาเหมาะสมจะช่วยได้ในกรณีนี้นะคะ รวมทั้งสภาพแวดล้อมของบ้านนะคะ มีการที่เป็นแบบบ้านมาตรฐาน ป้องกันการพลัดตกหกล้มในบ้านที่เป็นระดับที่ไม่ต่างระดับจนเกินไปนะคะ มีการให้คำแนะนำไว้นะคะ กรณีที่ผู้สูงอายุพลัดตกหกล้มแล้วควรจะได้รับการช่วยเหลือได้ทันท่วงที แต่สังคมปัจจุบันปัญหาหนึ่งที่เราเจอก็คือเรื่องของผู้สูงอายุมักใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เมื่อหกล้มแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ในปัจจุบันได้มีเทคโนโลยีนะคะในการ เฝ้าระวังผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ตั้งแต่การใช้ปุ่มกดเตือนนะคะ การใช้กล้องวงจรปิดนะคะ หรือการใช้ลักษณะของสมาร์ทวอทช์ในการเตือนต่างๆ รวมทั้งการใช้ชุมชนช่วยดูแล การมีปุ่มสีแดงหน้าบ้านและกดเตือนเมื่อเรามีปัญหาก็เป็นอันหนึ่งนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ถ้าด้านการคำแนะนำนะคะ เรามีเรื่องของ add ไลน์นะคะ รายล้มกันได้ของกองป้องกันการบาดเจ็บที่ให้ความรู้นะคะ แล้วก็เรื่องของการคัดกรองสุขภาพวันป้องกันการพลัดตกหกล้มนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของกองป้องกันการบาดเจ็บค่ะ ส่วนถ้าเกิดปัญหานะคะแล้วก็หกล้มหรือไม่สามารถช่วยตัวเองได้หรือว่าเมื่อ เพื่อนบ้านหรือว่าตัวครอบครัวพบเห็นนะคะ สายด่วน 1669 ค่ะ ในการขอความช่วยเหลือทางการสาธารณสุขค่ะ ทางการแพทย์ค่ะ